สวัสดีค่ะทุกคนนะคะพบกับแบมอีกแล้วนะคะแบมก็จะมารีวิวของที่ซื้อจากเพื่อนวันพฤหัสนะคะ ก็ลืมลงนะคะแบบ คลิปแกะพัสดุมานะคะ <coughs> I'm sorry นะคะมีความอายนะคะ คือแบบขี้เกียจแล้วนะคะ จะถ่ายใหม่แล้วนะ คือมีความเหนื่อยเหนื่อยนะคะ คือแบบเสียงเบามากๆเลยกล้องเราก็แบบกล้องเราเบลอแบบกล้องเราไม่ชัด แล้วก็ใช้คุณแม่ถ่ายเริ่มจาก เป็นต้นไปนะคะ จะใช้กล้องคุณแม่ถ่ายนะคะ ถ้าคุณแม่เราให้อนุญาตนะคะ ก็มารีวิวกันเลยค่ะ ถ้าพูดเบาพูดผิดเป็นการต้องขอประทานโทษนะคะ เข้าใจไหมคะ ก็เป็นซาลาเปาค่ะ มีความร้อนมากๆเลย น่ารักและขาวดีนะก็คุณแม่เราขาวมากสีสีให้เป็นสีแบบเนี้ยธรรมชาติอะ ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนต้องขอประทานโทษด้วยนะ แต่สีแบบสีจริงแบบโอ้ my god ลืมลืมไม่ได้ มันน่ารักของปล่อยมั้ง ก็จะเป็นสกอตเทปแบบนี้คืออยากได้มานานมากๆก็เลยซื้อจากเพื่อนนะคะ คือเราก็แบบ น่าจะเอาแค่นี้มาใส่แล้วก็แบบตัดมุมหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเดี๋ยววันหลังจะสาธิตการเล่นให้ดูนะคะ มีความแบบลิ้นพันแล้วก็พูดผิดเยอะแยะมากเลยแก <laughs> มีความบ้าอีกแล้ว ก็จะเป็นสมุดโน้ตเอาไว้เขียนอะไรต่างๆนานานะคะ ก็จะมีสามเห็นไหม สามตัวเรื่องนะคะ อันนี้ก็จะเขียนแบบเหมือนคล้ายๆความรักนะคะ ลงไปนะคะ พอที่สองก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ อันแรกก็จะเป็นอย่างนี้นะ ให้ดู อันแรกจะอย่างนี้ อันที่สองก็จะเป็นอย่างนี้ น่าจะแบบเกี่ยวกับบ้านตัวเองหรือเกี่ยวกับหน้าต่างเหรอ ฮะมีแต่ความรักเลยอะงงงเบอร์เบอร์ นะก็จะมีแบบพวกแบบติดให้อันนี้จะไว้กลางเขตเอาไว้ว่าให้เขียนอันไหนบ้างอะไรประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับบ้านมั้งถ้าไม่ไม่ผิดนะคะอาหาร มันเหมือนที่ก็ไม่รู้ปรมาโนไปดิ มันน่ารักมากๆเลยนะคะ หมดไปสี่สิบบาทแต่เพื่อนลดให้เหลือ สามสิบห้าบาทคือดีงามมากๆเลย คือจะแบบขายถูกด้วยอะไรจะอุดหนุนเพื่อนบ่อยมาก คือเราซื้อจากเราซื้อที่คนนี้บ่อยเพราะเพื่อนเราขายถูกมากๆ นี่นะคะจะซื้อมาสามชิ้นด้วยกันนะคะ สะดวกมากๆเลยดีกว่าซื้อแบบ ที่อื่นเราก็ต้องมาเสียค่ากทบอีเอสอีกเนาะนั่นแหละก็ซื้อเลยก็แบบซื้อเลยก็ได้มันเลยได้เลยเลยนะ แต่ว่ามันก็คุ้มทั้งสองอย่างนะคะ แบบอยากได้แต่แบบแถวบ้านเราไม่มีขายเข้าใจบ้างก็สั่งแบบพวก YouTube อะไรประมาณนี้นะคะ โอเค สำหรับคลิปไปละค่ะบ๊ายบาย และอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ไปละค่ะบ๊ายบาย บ๊ายบายกดไลค์กันเยอะๆนะคะ จะมีการจัดกิจกรรมแจกของ นะคะ แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ บ๊ายบายไว้เจอกันใหม่